สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำจรวดร่อนไกลนะคะ เรามาเริ่มฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ พับครึ่งกระดาษเข้าหากันนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับด้านขวาเข้ามาค่ะ แล้วเราก็พับด้านซ้ายเข้ามาค่ะ ทำเหมือนกันกับด้านขวานะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ พับด้านขวาเข้ามานะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ จากนั้นนำสองข้างนะคะ เข้ามาประกบกัน พับประกบกันอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ พลิกมาด้านนี้นะคะ เราก็จะพับปีกของจรวดนะคะ เราจะทำให้หัวของมันนะคะ หัวของจรวดนะคะ แหลมๆนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่นะคะ จากนั้นพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เราทำเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้จรวดนะคะ ที่รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ เราสามารถที่จะนำไปเล่นได้ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการแข่งขันต่างๆได้นะคะ สามารถล่อนไกลมากนะคะ จรวด จรวดอย่างนี้ ยังไงเพื่อนๆลองทำตาม ตามคลิปได้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ